สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้าย นะชุดเครื่องปรุงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ไม่นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เสียงกลางขาดก็เอาฮอนขึ้นนะครับ หันฮอนมาฝั่งนี้เลยนะครับ ยิงฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ตั้งตู้นะฮะตั้งตู้ เสียงกลาง 12 นิ้ว 2 ใบนะครับผมนะก็ไม่ได้แรงมากไม่ได้ดันมาก นะนี้เราต้องซอฟต์ๆหน่อยเพราะว่าเจ็บเยอะนะครับผมงานนี้ มาดู ตัวฮอนที่เราขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นฮอนข้างนะครับฮอนปากชักที่เราขึ้นไปก็ จะขึ้นไป 4 ตัวเลยนะครับ แล้วก็มีแหลมจรวดด้านบนอีก 3 ตัวเพราะแหลมเราขาดเนาะ แล้วก็จะมีแหลมตรงตู้หน้านี่2 ดอกนี่ตรงนี้2 ดอก นะครับ2 ดอกนะครับ ก็ราวๆนี้ครับผมก็เสริมกันไปก่อนครับช่วงนี้เพราะว่า ขาดนะครับผมนะ นี่ฮอนนะครับ เป็นฮอนชักนะครับ ดอกผักบุ้งนะครับผมนะ เสียงก็จะไปไกลมากแล้วก็แต่ว่าข้อเสียของฮอนปากผักบุ้งเนี่ยก็คือ มันจะ ไอ้นั่นครับ มันจะ หอนเร็วในกรณีที่เราวางไว้ใกล้คนหรือว่าเวลาพูดข้างหน้านะครับ มันจะหอนเร็วอยู่ถ้าเทียบกับฮอนที่เป็นปากธรรมดาแบบนี้ นะครับผมนะแต่ก็ได้อยู่มันอยู่สูงนะครับ อยู่สูง มันเลยคนพูดไปก็ใช้ได้อยู่นะครับนะ ก็ขึ้นฮอนเสริมนะครับ เพราะว่า มันขาดเนาะมันขาดนะครับผมมันก็ต้องกลางขาด แหลมก็ขาดก็ต้องขึ้นฮอนเสริมนะครับ สำหรับตัวขับฮอนก็จะเป็นตัวหน้าลายมิวสิกนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ก็เวลาตะโกนใส่ไมค์นะครับ บางคนบอกว่า ดันแรงหรือเปล่านะครับ ถึงขาดนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ ดันแรงหรือเปล่าถึงขาดเนี่ยนะครับ คือผมเวลาผม mix เสียงเนี่ยผมไม่ได้ใช้คอมเพรสเซอร์ บางคนบอกว่าใช้คอมเพรสเซอร์ดีไหมคือผมไม่ค่อยใช้ ผมไม่ค่อยชอบส่วนตัวนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ แล้วก็นานทีมันถึงจะมีงานได้ใช้คอมเพรสเซอร์นะครับ ผมก็เลยไม่ใช้ไปเลย ตัดปัญหา แต่ผมแก้วิธีแก้ของผมก็คือการ mix เสียงนะครับ mix เสียงคือยังไงครับผมนะ การ mix เสียงเนี่ยนะครับ ผมจะ mix เสียงนะครับไว้นะครับ ให้พอดีสมมุติว่าเครื่องเราเนี่ยมันจะ peak ที่เท่าไหร่ peak ก็คือกำลังมันสูงสุดที่เท่าไหร่ ดอกมันจะผ้ามันจะเบลอร์เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมาจับจุดว่าเวลาเขาตะโกนนะครับ ดอกเราจะผ้าที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ปรับเสียงช่วงเขาตะโกนให้มันพอดีนะครับ ให้มันพอดีนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือว่าเวลาถ้าเขาพูดปกติเสียงเครื่องเราจะเบานะครับนะผมก็จะทำแบบนี้เลยนะครับนะอันนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับดันหรอกเพราะผมปรับไว้เผื่ออยู่แล้วเวลางานตะโกนแบบนี้ไม่ได้ไปลดขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับก็คือผมเนี่ยไม่ใช้คอมเพรสเซอร์ก็จริง แต่ว่าเวลาปรับไมค์เนี่ยผมก็จะปรับไว้เลยนะครับ ผมนะไม่ได้ไปหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ผมนะเพราะว่าเราจะปรับเผื่อตะโกน เพราะว่าเราจะ เราจะปรับช่วงที่เขาตะโกนนั่นแหละเราจะมาดูเครื่องว่าเราจะปรับไว้ประมาณไหนถึงจะพอดีนะครับผมนะ แต่ถ้าดอกขาดเนี่ยผมว่าน่าจะไปมันหลายอย่างกับหลายกรณีอาจจะเกี่ยวกับพวก แอมหรือว่าไฟด้วยไฟตกเมื่อวานนี่ไฟไม่ตกเลยนะครับเมื่อวานไฟไม่ตกไม่ดับเลยนะครับผมนะ แต่ว่าไฟตกเนี่ยเราไม่รู้เพราะโวลต์มันอยู่ตรงนี้เนาะจุด mix มันไม่มีนะครับโวลต์มันไม่มีนะครับอยู่มิกเซอร์เราไม่ได้เอามาใส่นะครับผมนะก็ จะราวๆนี้นะครับผมนะจะราวๆนี้เลยนะครับผม สำหรับการ ปรับหรือ control นะครับ control เสียง นะครับก็ราวๆนี้สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่า ดันแรงหรือเปล่าถึงขาดอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่า แรงหรือเปล่าเพราะว่า ก็ปรับไว้พอดีนะครับนะเพราะว่าผมก็ใช้หูฟังนั่นแหละแล้วก็มาดูไฟคลิปที่เครื่องนะครับไฟมันไม่ได้คลิปมากนะครับมันก็ไม่ขาดนะครับผมไฟไม่คลิปมันก็ไม่ขาดอยู่แล้วแหละ นะแต่ปัญหาที่มันขาดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่หลังจบงานนี้แล้วผมคิดว่าอาจจะกลับไปเล่น3ทางเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้กำลังคิดอยู่นะครับเพราะว่ามันจะแก้ปัญหาได้นะครับนะอันนี้งานใหม่มันจะหนักนะครับช่วงเปิดเพลงเนี่ย ถ้าเป็นการเปิดเพลงเนี่ยเปิดดังแค่ไหนก็ไม่ค่อยขาดนะเคยเปิดแล้วจนดอกเบอร์ดอกอะไรก็ไม่ค่อยขาดหรอก นะครับแต่งานใหม่เสียงบางคนเสียงกระแทกนะครับเสียงกระแทกมากนะครับบางคนกำหัวไมค์อย่างเงี้ยนะครับผมนะมันก็ให้เสียงที่แตกต่างกันไปอ่ะเนาะไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะครับผมนะแต่ดอกตัวที่ขาดถ้าเป็นตัวเสียงกลางเลยก็จะเป็นดอกมรกตคาเนะมรกตนะครับนะโครงปั๊มนะครับส่วนโครงหล่อ NPE ก็ยังอยู่ครบนะครับอยู่ครบแต่ว่าแหลมเนี่ยไปหมดเลย แหลมไปหมดนะครับแหลมไปหมดเลยนะครับผมนะเพราะตู้ผมไม่มี network นะใส่ C เฉย บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ใส่ network การใส่ network ไม่ใช่ว่าจะดี 100% นะครับนะ ใส่ network ไม่ใช่จะดี 100% นะผมใส่ C ก็จบแล้วนะครับเพราะว่าเรามีคอร์สมีอะไรอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปอะไรวุ่นวายนะครับนะสำหรับตัวนั้นนะครับ ก็ เปิด horn ท้ายด้วยนะครับเปิด horn ท้ายแล้วก็หัน horn ไปหาคนพูดด้วยนะครับก็ไม่หอนนะ หัน horn หาคนพูดก็ไม่หอนเพราะว่ารู้สึกว่าคนพูดก็จะหูตึงสักหน่อยนะครับคนพูดไมค์ก็หูตึงหน่อยนะครับก็เลยหันไปฝั่งนั้นให้นะครับหัน horn ไปให้นะครับผม ก็ จะราวๆนี้ครับผมนะสำหรับตัว เครื่องเสียงนะครับก็ขึ้น horn เสริมเอา horn ข้างไปขึ้นตอนแรกนะผมว่าจะขึ้นตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะ ผมว่ามันพอดีแล้วมันโอเคแล้วนะครับแต่ทางนี้เขาชอบเครื่องเสียงที่ดังแรงมากๆคือแรงจริงๆอะนะครับต้องบอกว่าความแรงของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับลูกค้า นะบางคนเขาต้องการแรงจนแบบแสบหู <laughs> คือขนาดผม mix เสียงอยู่เนี่ย ผมอยู่หน้า mix เนี่ยนะครับ ผมยังมีความรู้สึกว่าโอ้โหผมรำคาญขนาดยังไม่ได้หันฮอนไปนะตอนนั้นอ่ะ ผมยังรู้สึกว่าโอ้ยมันแบบแรงอยู่แล้วนะ อะไรประมาณนี้คือเข้าใจเนาะคนพากย์เสียงเขาก็ดื่มด้วย แล้วคนมาในงานเขาก็มีแบบสังสรรค์กันบ้างเนาะ <laughs> มันก็เลยแบบไอ้นี่หน่อยนะครับ ก็ขึ้นฮอนเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่จบอยู่ แต่ว่าฮอนเนี่ยผมก็ไม่ได้ดันแรงนะ ไฟหน้าลายก็ขึ้นประมาณ2เมตร3เมตรแค่นั้นนะไม่ได้ขึ้นสุดไม่ได้ขึ้นอะไรนะ ไม่ได้ดันแรงมากนะครับ แต่ถามว่าดันแรงหอนไหมก็ไม่หอนนะครับ ดันได้แต่ผมไม่อยากดันนี่ครับผมนะ เพราะมันต้อง save เครื่องหน่อยนะครับ save เครื่องหน่อยเพราะว่าเรามีงานต่อช่วงนี้ก็จะเป็นกฐินนะครับ มีต่อเราไม่อยากบาดเจ็บเยอะนะครับ ไม่อยากบาดเจ็บเยอะเพราะว่าแหลมเราน้อยตอนนี้คือแหลมหน้าน่ะมันน้อย ถ้าแหลมหน้าเยอะน่ะมันโอเคอยู่ มันก็จะกล้าดันฮอนอยู่นะครับผมนะแต่ถ้าเราดันฮอนเยอะแหลมเราน้อยแหลมมันก็สู้ไม่ได้นะครับแหลมเบามันก็ไม่น่าฟังนะครับ ถ้าว่าฮอนเนี่ยมันออกเสียงกลางเยอะนะครับ ถ้าเราเพิ่มแหลมเยอะในมิกเซอร์ขึ้นมาอีกนะครับแหลมมันก็อาจจะไปได้ นะครับเพราะแหลมตอนนี้เหลืออยู่5ดอก5ดอกถือว่าน้อยนะสำหรับฮอน4ปากเนี่ยเพราะว่าฮอนมันแรงกลางมันออกแรง นะครับแหลมมันน้อยนะครับผมนะ แล้วมันก็จะไม่น่าฟังนะครับ ก็เลยเอาประมาณนี้เลยนะครับผมนะปากชักเนี่ยปากชักก็ประมาณนี้ นะครับฮอนอยู่บ้านก็เหลืออยู่ว่าจะมาเสริมอยู่ก็เลยเอาแค่นี้แหละ แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันได้อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ราวๆนี้ครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับผมนะคอมเพรสเซอร์ผมไม่ใช้นะครับ บางคนบอกว่า ใช้ไหมจะขายให้โอ้ผมเคยใช้มาแล้ว ผมเล่นมาตั้งแต่สมัยนู้นสมัยคอมเพรสเซอร์ตัวละแพงๆนู้นเขาขาย12,000ขายแพงๆเนี่ยผมเล่นนะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ ผมว่าเสียงมัน คือเสียงมันถ้าใช้คอมเนี่ยผมว่าเสียงมันต้องใช้สำหรับนักร้องมืออาชีพ หรือนักพูดมืออาชีพคุณเข้าใจไหม ถ้าเอามาใช้กับนักพูดที่แบบ บ้านๆเราอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะเดี๋ยวเอาไมค์ออกจากปากบ้างเดี๋ยวเอาไมค์เข้าปากบ้างมันเป็นกระท่อนกระแท่นมันขาดเขินๆบางคนก็บอกว่าโอ้ยมันปรับหน่วงได้โอ้ปรับหน่วงแค่ไหนมันก็ไม่เหมือนกันเราใช้ไมค์เพียวๆหรอกครับถ้านักร้องบ้านๆหรือว่าถ้าโฆษกบ้านๆน่ะ มันไม่เหมือนโฆษกที่เขาแบบ ปากติดไมค์ตลอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะ นะครับถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นนักร้องนักพูดมืออาชีพจริงๆอ่ะมันเหมาะอยู่นะครับแต่ถ้าอย่างของเราเนี่ยมันไม่เหมาะผมเคยใช้แล้วมันไม่น่าฟังอ่ะนะครับปรับแค่ไหนหน่วงแค่ไหนมันก็ไม่น่าฟังหรอก นะครับนะ บางคนก็บอกว่ากดใช้ดิจิตอลกดโอ้มันก็เหมือนเดิมแหละผมไม่ค่อยชอบนะครับคนที่พูดนี่ก็คือควรที่จะมาออกงานจริงนะผมว่านะคือจะได้รู้ มาออกงานจริงจะได้รู้คือหลักการทฤษฎีตามตำราเนี่ยนะครับ มันก็ตามตำรานั่นแหละมันก็เวลามาออกงานจริงมันก็จะเจอหน้างานอีกแบบนึงมันจะต่างนะครับมันจะต่างจากที่ทฤษฎีที่เขาตั้งไว้นะครับ ก็เหมือนวัคซีนนี่แหละที่คุณไปฉีดมาเนี่ยนะครับผมทฤษฎีเขาก็ให้ฉีดนะครับแต่ส่วนคนที่ไม่ฉีดก็ไม่เป็นอะไรถูกต้องไหมครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับก็มี ก็มีตุยบ้างนะครับ ตุยบ้าง คนตุยก็ตุย คนไม่ตุยก็ไม่ตุย มันก็แล้วแต่มันคือทฤษฎีนะคุณต้องเข้าใจนะครับ เวลาหน้างานจริงมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ บางคนก็พูดได้แต่ว่าไม่เคยออกหน้างานจริงนะครับ สนามจริงนะครับ บางคนไปสนามจริงก็จริงเนี่ยนะครับ แต่คนไม่เยอะนะครับ มันก็ไม่รู้นะครับ คือถ้าคนเยอะเนี่ยนะครับ เสียงเครื่องเราจะ drop ลงทันทีนะครับนะ อันนี้คือคนเยอะมากนะครับ คนเยอะจริง ๆ งานนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับ เสียงเครื่องเราจะ drop ลงทันทีนะครับนะ จะ drop ลงมากเลยนะครับนะ เวลาคนเยอะๆเนี่ยทำไมคนเยอะแล้วเสียงเครื่องถึงจะ drop ลงนะครับ ผมนะ มันก็เหมือนเวลาเรา มันคนเนี่ยมันมีความถี่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ผมนะ เหมือนแดด ถ้าแดดจัดๆก็มีความถี่ในตัวอยู่แล้วนะครับ แดดนะครับก็มีความถี่นะครับ แดดแรงแดดอะไรสัญญาณไมค์เราก็อาจจะตัดบ่อยได้ ถ้าพูดไมค์กลางแจ้งนะครับ ผมนะ สภาพอากาศมีส่วนในเรื่องของเสียงด้วย แล้วก็คนเยอะก็มีส่วนในเรื่องของเสียงด้วยนั่นเองนะครับ เพราะคนก็นำไฟฟ้านำความถี่นะครับ เป็นความถี่เหมือนกันนะครับ ผมนะ นะครับ ก็เหมือนเราไปงานนี่แหละนะครับ เรา เปิดเพลง ถ้าใครเคยไปออกงานก็จะรู้ว่าเปิดเครื่องเสียงตัวเองที่บ้านเนี่ยโอ้ดังดีจังเลย แต่พอไปออกงานสู้คนไม่ได้นะครับ <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมนะ ถ้าตู้น้อย ถ้าวัตต์ไม่สูงตู้น้อยก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ผมนะ สู้คนไม่ได้นะครับ แล้วก็การที่บอกว่า ดังแรงดังเบาเนี่ยนะครับ แต่ละคนมันต่างกันนะครับ ลูกค้านะ บางคนแรงแค่นี้ก็บอกว่าแรงแล้วนะครับ บางคนแรงเท่านี้ก็ ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ <laughs> มันต่างกัน ความแรงมันต่างกันนะครับ ผมนะอ่ะโอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แหละครับนำมารีวิว เดี๋ยวงานต่อไปก็จะพยายามรีวิวด้วยช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับ งานซ่อมเหลือตัวหนึ่งมั้งยังไม่เคลียร์ลูกค้าเลยนะครับ ยังไม่เคลียร์ลูกค้าเหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวจะรีบแก้ไขให้นะครับ ก็มาออกงานนะครับอยู่ช่วงนี้เพราะว่า มันมีงานนะครับ ก็มาเดี๋ยวทีนี้ก็จะเปลี่ยนตู้เบสเดี๋ยวตอนเปลี่ยนตู้เบสแล้วก็จะลงคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผมใช้สูตรอะไรทำไมต้องใช้เทอร์โบนะครับ โอเคครับผม